ย้ายกุมารทองวัดดังตามตำรับ หลวงพ่อเต๋ เชื่ออิทธิฤทธิ์แรง ด้านสายมูไม่พลาด ลุ้นเลขเด็ดจากหางประทัด ยิ้มได้เลขมงคล หก เดือน หก วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อแป๊ะ ได้ประกอบพิธีเคลื่อนย้ายกุมารทององค์ใหญ่ ซึ่งจากเดิม ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณศาลาพระพรหม ข้างกับไอ้ไข่สามนคร โดยได้เคลื่อนย้ายขึ้นศาลาการประเรียน สาธุชนเดินทางมาร่วมจำนวนมาก สำหรับการเคลื่อนย้าย เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากกุมารทองหลวงพ่อเต๋ มีขนาดความสูงกว่า สอง เมตร และมีน้ำหนักมาก ทำให้การเคลื่อนย้าย เป็นไปด้วยความยากลำบาก ใช้คนยกกว่า สิบ คน ยกไว้บนโต๊ะเพื่อเคลื่อนย้ายเข้าสู่ศาลาการประเรียน โดยตลอดเส้นทางหลวงพ่อแป๊ะ ได้บอกกล่าวอธิษฐาน เพื่อให้การเคลื่อนย้ายเป็นไปได้อย่างสะดวก โดยใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีจึงเสร็จสิ้น จากการสอบถามนายธวัฒน์มีอุ่น อายุ สามสิบห้า ปี หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วม ในการยกย้ายกุมารทองหลวงพ่อเต๋ ขนาดใหญ่องค์นี้ เปิดเผยว่า วันนี้ได้เดินทางมาเข้าพิธีลงยันต์หลังมือเปิดฟ้า เปิดดิน เปิดเมืองบาดาล กับหลวงพ่อแป๊ะ และถือเป็นความโชคดี ที่ทางวัดได้ทำพิธีเคลื่อนย้ายกุมารทองหลวงพ่อเต๋พอดี จึงได้มีโอกาสเข้าร่วม ซึ่งหลวงพ่อแป๊ะถือฤกษ์ดี หก เดือน หก และได้จุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัย ขึ้นเป็นหมายเลข สาม ห้า และ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขณะเดียวกัน นายนัทอายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวบางบอนกรุงเทพมหานคร เจ้าของธุรกิจค้าส่งผลิตและจำหน่ายรองเท้า ซึ่งจู่ๆก็เกิดอาการเป็นลม ขาอ่อนจนต้องนั่งลงกับพื้น ตัวเปียกและเย็นมือเท้าชา ซึ่งอาการนี้ไม่น่าเกิดกับตน เพราะมีความแข็งแรงพอตัว ไม่ได้เจ็บป่วย หรืออาจเป็นเพราะว่าได้บูชากุมารจากวัดสว่างอารมณ์กลับไป และในวันนี้ได้เดินทางมาวัด ยังได้บอกกับกุมารว่า จะมาไหว้กุมารที่วัดสว่างอารมณ์ เป็นไปได้ว่าอาจจะตามมา หรือเกิดสิ่งปาฏิหาริย์ขึ้น ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลังการเคลื่อนย้าย จึงได้ถือโอกาสเข้ากราบไหว้ขอพรกุมาร และนำสิ่งของขนมบูชา โดยหลวงพ่อแป๊ะได้แจกแบงค์ขวัญถุงของตนลงท้ายด้วยเลข ห้า สี่ สาม ถือเป็นเลขมงคล นอกจากนี้ เลขประทัดมงคลเลข สาม ห้า และ หนึ่ง หนึ่ง สอง และยังมีเลข หก เดือน หก อีกด้วย สำหรับกุมารทองหลวงพ่อเต๋องค์นี้ เป็นเนื้อโลหะที่มีขนาดความสูงกว่า สอง เมตร โดยวัดสว่างอารมณ์ทำพิธีเททองหล่อ ในสมัยที่หลวงพ่อแย้มมีชีวิต และสร้างตามตำรับหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อแย้ม อดีตเจ้าอาวาสวัดสามงาม เนื่องจากหลวงพ่อแป๊ะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแย้ม และหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม โดยเป็นปางสองมือกวักเรียกว่า กวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภความร่ำรวย